รอยยิ้มจางๆ ที่ทำให้ใจเต้นผิดจังหวะ แต่ท่ามกลางความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ก็มีเรื่องราวแปลกๆ เกิดขึ้น ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไป ดินเริ่มสังเกตเห็นว่า เวลาฟ้าใสบ่นเรื่องเอกสารเยอะๆ เธอมักจะเผลอเอาปากกามาวาดรูปหัวใจเล็กๆบนโพสต์อิทที่แปะเต็มหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเธอ หรือบางครั้งก็แอบฮัมเพลงป๊อปเกาหลีเบาๆ ไปพร้อมกับขยับตัวตามจังหวะเบาๆ จนเขาต้องแอบอมยิ้ม ส่วนฟ้าใสก็เริ่มรู้สึกว่า เวลาดินแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนให้เธอเสร็จ เขามักจะยิ้มมุมปากเล็กๆ อย่างน่ารัก อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่น้อยคนนักจะได้เห็น และมันทำให้ใจของฟ้าใสเต้นผิดจังหวะเล็กน้อย วันหนึ่ง ฟ้าใสรีบร้อนจนลืมกระเป๋าสตางค์และไม่มีเงินค่าข้าวกลางวัน เธอได้แต่นั่งหน้าเศร้าอยู่ที่โต๊ะ ท้องร้องโครกคราก จนเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ พากันมองด้วยความสงสัย ดินที่ปกติไม่ค่อยสนใจใคร ไม่เคยแม้แต่จะเงยหน้าจากจอคอมพิวเตอร์ กลับเดินเอาข้าวกล่องที่แม่ทำมาให้เธอพร้อมรอยยิ้มจางๆ กินซะ เดี๋ยวหิวแล้วจะไม่มีแรงด่าฉัน แล้วจะไม่มีใครช่วยเช็คข้อมูลให้ฉันตอนบ่าย เขากล่าวอย่างเรียบง่าย แต่แฝงความห่วงใย ฟ้าใสอึ้งไปครู่หนึ่ง ไม่คิดว่าคนอย่างดินจะใจดีแบบนี้ ก่อนจะรับข้าวกล่องมาพร้อมใบหน้าแดงก่ำ ไม่ใช่เพราะเขิน แต่เพราะความรู้สึกแปลกๆ ที่แล่นวาบเข้ามาในใจ และเธออดคิดไม่ได้ว่า ข้าวกล่องแม่ดินนั้น อร่อยกว่าอาหารที่เธอซื้อกินกินเองซะอีก